น่ารักไหมล่ะ
น่ารักออก
น่ารัก
เอ้ย
เอ้ย เอ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่หลบนี่แน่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 
นี่แน่ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม K2J นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิป test clan นะครับ test พี่บิ๊กกี้นะครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามด้วยนะครับ ไปดูกันในคลิปเลยครับ
ว่าไปว่ามามึงก็กดเลย
อ๋อ ก็มาดิครับ คุณบิ๊กกี้อยาก test เหรอครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะรออ่ะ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  ขอสักสี่หัวแล้วกันอะเหมือนแสนดีอะ
ไหวเหรอโอ้ อุ้ย
เหมือนแสนดีแล้วกันนะ
อุ้ย ต่อหน่อยได้ไหมครับ
จะทำได้หรือเปล่า
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
ไม่หมายถึง K2J จะทำได้หรือเปล่า
โอ้โห พี่เขามา test ผมพี่ พี่ต้องให้กำลังใจผมดิ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคสู้สู้
เฮ้ย เฮ้ยแหลกว่ะ
โอเค
หมายถึงพี่บิ๊ก
เฮ้ย
คอมใหม่หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาไม่ไหวว่ะ
โอ้โห
ขอดูสเต็ปบิ๊กกี้หน่อยละกันจะมา test clan
เฮ้ย
ไหนดูดิ
โอ้โห
ขอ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 สักสี่หัวนะครับคุณบิ๊กกี้
มาดูบิ๊กกี้ดิทุกคนดูบิ๊กกี้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่งเสียงทุกคนแม่งดังมากเดี๋ยวปรับก่อนลืมลืม Discord ใหม่เหมือนกัน
ไม่เอาไม่เอา
ใหม่ทุกอย่าง
ไม่เอาไม่เอาไม่อ้างไม่อ้างไม่แหลกไม่แหลก
อ้างอ่ะ
ไม่ท้อ
โอ้โห
อ้างอ่ะโอ้
ไม่ท้อไม่ท้อสู้ๆนะสู้ๆนะ
โอ้ ไม่มีลงไม่มีแหลกหรอกบ้าหรือเปล่า
ไอ้อ่ะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งมานะ
เปล่า อัน
อ่า
ปรับเสียงอยู่
นี้คือนั่ง อันนี้คือนั่งตาไอเป็นปะเนี่ยฮัลโหล
นั่งตั้งไอเป็นปะเนี่ยใช่
อะไรนะ
นั่งตาไอเป็นปะเนี่ย
เออโห
คลิปอะไรโอ้ภาคอย่างเดียวอ่ะฝีมืออ่ะไหนขอรู้หน่อยครับจะเข้าพีเอสอ่ะ
โอ้จบละเอ๊ะไม่ใช่แบบไม่ใช่ไปซึมซับการแข่งขันแล้วไปอัดตัวเขานะไม่เอานะไม่รับนะ
ใช่ จริง
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าทำอย่าทำเหมือนแสนดีซองไฟโนหนึ่งอัดตัวนะไม่เอา
อืม
เฮ้ย
เออแต่พอจริงๆก็ไม่ได้เรื่องเลยอุ้ย
อุ้ย
อ่าไหนรอดูหน่อยแล้วกัน
อย่าทำเหมือนแบบสำนักแก๊งจอร์ดี้นะแมว
อ่ะฮะฮะอะไรนะ
สวยเข้าทางหลัง
ฮะ
คำพูดไม่เข้าหูเลย
เข้าทางหลัง
โห
เข้าหลังเหรอครับอาจารย์แสนดี
เขาชอบเข้าหลังนะครับสำนักเนี้ย
อย่าดูโลกนะดูโลกนะดูโลกนะพี่
โลกดีสัตว์
พี่แสนดีคิดว่าไง
<laughs>
อ๋อ
อุ้ย
อุ้ย
เอ้า
ฟังผม
อุ้ย
อะไรเนี่ยจะมา test clan ดูดิเชิงไม่ได้อ่ะเชิงแบบไม่
ฟังผม อยากเก่ง
โอ้
ให้อ่ะ
โอ้ย
อยากจะพูดหารตังเลย
ตายละ
ดูดิเปลี่ยนชื่อมาเพจบิกกี้อะไรเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
อืม
เข้าใจว่ามัน
จะได้เข้าเหรอครับเนี่ยเล่นแบบนี้
ถามจริงถามจริงนะ
มันคือแผนเว้ยน้องชาย
อยู่ได้ยังไงครับพี่
อ๋อ โอเคครับ
หกปีพี่อยู่ได้ยังไงถามไว้แค่นี้แหละ
มันคือแผนมันคือแผน
ไม่บริหารตังค์เลยอะพี่อยู่ได้ยังไงวะ
มันคือแผนไงเรามาเอาของฟรีไง
หกปีเลยนะ
โอเค ฮะ
โอเค
มาดิ
อุ้ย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  ไอ้เหี้ยตายแล้วเหรอ
เอ้า เอ้าเอ้าอ๋อพูดแทนโอเคผมไม่ต้องพูดละ
อ้าว อืม อืม
คุณวิกกี้
ผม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 งงมากเลยว่าทำไมแบบอืมแบบเหมือนเหมือนนิ้วแบบไม่ค่อยครบหรือเปล่าแบบนิ้วตรงปุ่มไอวอลไม่ได้ตั้งไว้หรือเปล่า
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
นิ้วไม่ค่อยครบหรือเปล่าเห็นไม่ค่อยกดไอวอลเลย
โอ้คุณคุณรับแรงกดดันได้หรือเปล่าเนี่ยคุณมิกกี้
เฮ้ย กูต้องไปเข้าสำนักลากูแล้ว
ลากู
อุ้ยไอ้เหี้ย
สำนักลากู
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ยังไม่เห็นตัวเลย
เดิน
เอ้า
เดินยังติดไอวอลอยู่เลยอ่ะ
ดูดิดูดิตั้งไอวอลอะไรอ่ะคนอยู่นี่ไม่ใช่คอนเทนเนอร์ ไหวเปล่าลุง
โอ้ตายละ
โอ้โห
รู้จักป่ะตอนนี้นั่งอยู่อ่ะสี่ครั้งนี้
อ่าว่าไงสี่ทีครั้งเงี้ยไหนไหนลองแบบประเมินบิ๊กกี้หน่อยอะไหวปะ
สี่ครั้งนี้
ได้
ไหวปะเนี่ย
เริ่มเริ่มจาก สิทธิ์แสนดีก่อนเลย
ให้ผมมองว่าเนี่ยนะ ผมยังมองว่าเรื่องการแบบว่า เออเอาอาจารย์นีนะต่อ
อ่ะ เรื่องการตั้งไอวอลหรือแบบเรื่องการยิงผิวอะไรเงี้ยมันก็ ยัง ยังช้ากว่าศรรามนะอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยผมไปกดกระโดดอ่ะตัวลอยเลยอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
เอา
เอ้าตายแล้วเหรอ
ตายแล้วเหรอ
โอ้
เฮ้ย
ลืมผมพี่ลืม
<laughs>
ยังดีกว่า
ไอ้เดี๋ยวแป๊บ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 
ไม่ทานแล้ว
แป๊บแป๊บหนึ่งผมถามอะไรหน่อยได้ไหม คือไอ้ที่ตั้งว่า
ได้ครับ
P พี เอส วิกกี้อะไรนี่คือแบบมั่นใจแล้วใช่ไหมว่า
แอบอ้าง
มั่นใจว่าจะ
จะว่าว่าจะ
แอบอ้าง
ได้เข้า
ได้เข้าอะไรอย่างเงี้ย
แอบอ้างไอ้นี่แอบอ้างละ
อ๋อไม่ใช่ผมผมก็เป็นอยากเป็นจีนแดงเหมือนพี่แสนดีอะครับ
อ๋อโทษทีพอดีว่าอุ้ย
อุ้ย อุ้ยนิดเดียวเองเหรอ
อุ้ย
อุ้ยแอคได้ปะต้องถอดเกาะให้ดูปะเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้
เมื่อกี้อะไรกระสุนเข้ากระบาลแยก
อะไรหรอ
โอ้โห
ก็บาน
อุ้ย พี่อินดับนี่ลูกศิษย์
ใจเย็นพี่เขามา test พี่ผม ผมลอง
เอาเอา
ลูกศิษย์
แคนพี่ผมลองแคนเขาคนมา test
แดงฉานแดงฉาน
โอ้ลืมลืมลืม
ใจเย็นพี่
แดงฉาน
ลืม
ฉัน
ลืม
ผมไปลอง
จริงจริงจริง
ใช่ใช่
ผมไปลอง
จริงจริง
ใช่ใช่
อ๋ออ๋อ
เตะไอ
จริง
อ๋อได้เอา
K2J ออกไป
จริงจริงๆเป็นอาจารย์อินดับดีกว่านะครับจริงๆแล้วอ่ะอืมถ้าเล่นได้เท่านี้ว่าผมว่า
โอเคสู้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 โอเคสู้สู้
อ๋ออ๋อโอเคครับครับครับสู้ๆครับ
โห
หมายถึงพี่บิ๊ก
อะฮะ
หมายถึงพี่บิ๊กอะสู้สู้
ใช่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 พูดถูกพูดถูกพูดถูกพูดดีพูดดี
หมายถึงคนอ๋อโอเคหมายถึงคนมา test โอเค
หาเหลี่ยมหาเหลี่ยม
อาจารย์นะผมว่าเขาไม่ชอบเขาเขาไม่ค่อยชอบเข้าทางหลังนะเหมือนจะสำนักเราน่าจะได้นะ
ไม่จริงจริงจริงๆผมชอบชอบเข้าข้างหลังทะลุ
ใช่ใช่
อุ้ย ผมชอบเข้าข้างหลังอยู่ครับทะลุถึงปากอะไรแบบเนี้ยอืม
สำนัก ฮะ
อือฮึ
สำนักผมมันสำนักเกาะแตกนะ
มันมันมันฟังมันฟังดูยาวแล้วน่ะไอ้ธุรกิจปากอ่ะ
โอ้โห ยาวจริง
เอ้า
อุ้ย
ฮึมฮึม
เอาตายเฉยสี่หัวจะได้
ฮึม
ให้เม็ด
ไหมเนี่ยลุง
ให้ให้เม็ดเดียวเองนะ
ตีหัวไหมเนี่ย
สี่หัวจะได้ไหมเนี่ยลุง
จริงๆก็วิ่งไปให้เขาเหลี่ยมไปงั้นแหละเพราะว่าอืมไม่ได้คิดอะไรเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะท้อไงก็เห็นว่าเป็นรองแคนเดี๋ยวจะเสียหน้า
โอ้โห
โอ้
ไม่รับ ผักแซบเกิน
เอ้ยเฮ้ยผมผมขอโทษครับผมขอโทษครับ
อ๋อได้ได้ได้
แต่ว่าถ้าแต่ว่าถ้าหมื่นหนึ่งคือชนะเจ็ดวินไปเลยรวด
โอ้
เจ็ดศูนย์แล้วใช่ไหมครับ
คือเจ็ดศูนย์อะไรอะลุงตาบอดปะเนี่ยใส่แว่นปะเนี่ยสกอร์มัน
โอ้โห
ครับ
สี่สองเนี่ยมันต้องเจ็ดสี่ดิ
เถาแล้วงี้แหละ เขาเถาแล้ว
บัตรเยอะครับบัตรเยอะครับ อุ้ย
เห็นไหมครับสำนักเข้าหลัง
อุ้ย
สำนัก
อุ้ย
เป็นไงครับ
ตูดพังเลย
ไหนเข้าหลังอีกละ เข้าหลังอีกละ
โอ้โหโอ้ยเดี๋ยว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 เมียตื่นขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องเลย
เฮ้ย เอาจะมา test clan ดังกลัวเมียอีกเหรอ
ฮึบ โอ้โห นัวนัวนัวจัดนัวจัดโอ้โหโอ้โห
อุ้ย
นี่ไงนัวจัดนัวจัดมาดิครับนี่หรอ
โอ้
เค
เอ้า
โห
ทู เจ นี่หรอ clan เปลี่ยนได้ไหมอะครับพอดี
โอ้โห โอ้โห
เอาตายแล้วเหรอ
ไม่อยากสมัครเข้า clan อยากสมัครเป็นรอง clan เปลี่ยนไหมครับอืม
ตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอทำไมง่ายจังอะตายแล้วเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอ
โอ้โห
เมื่อกี้
หมายถึงไอ้ K2J อ่ะมันตายแล้วเหรอ
เมื่อกี้แบบ
สมัครเป็นรอง clan เลยละกันนะครับอืม
แม่งเอ้ย ทุย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยแรง
ลุง
เอ้ยเอ้า
แรง
ทะเลทะเลน่าจะมาดูอย่างทรงละ
เมื่อกี้ เมื่อกี้คืออะไรอะล้มไปเป็นปุ๋ยหญ้าไปเลยเหรออะไรวะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
เอาเดี๋ยว
อุ้ยสรุป
เอ้ยเอ้า
เดี๋ยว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 
นี่นี่นี่พวกใครครับเนี่ยฮัลโหล
พี่ฟังพี่ฟัง
ใจเย็นพี่
พี่ฟัง
ลืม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 
เออพี่ฟังพี่ฟังโอเคโอเคโอเค
พี่ต้องพูดแบบปลุกปลุกกำลัง
ลืมลืมตูนตูน
เสีย
ใจฝั่งคนมา test ดิพี่ไม่ใช่แบบย่ำยีผมพี่
อ๋อโอเคสู้ๆนะครับท่านบิ๊กกี้
โอเคโอเค
ฮะ
เอ้าเฮ้ย
ดู
ฮะ
ไอ้ดับ
เอ้า
ดูครับพี่พิกกี้
ขอโทษพี่
เฮ้ยต้องอะไรวะเนี่ย
เอาเอา
เข้าหลัง มาแล้วมาแล้วระวังตูด
เข้าหลังสำนักเข้าหลัง
เข้าหลังทะลุถึงหัวใจอุ้ยหู
เข้าหลั งบอกแล้วสำนัก
สำนักเข้าหลังเห็นไหมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เข้าหลัง
ระวังสำนักเข้าหลัง
ไอ้เหี้ย
อย่าใจสั่นอย่าใจสั่นลุง
แป๊บนึงนะ
อย่าลกอย่าลกอย่าลกดิเออ
ลุงอย่าหวั่นดิลุง อะไรลุงโลกอะไรเนี่ยลุง
อะไรอ่ะลกอะไรเนี่ย
ไม่ได้โลกไม่ได้โลกเอาโหทีแสนดียังขอกระโดดได้เลยปิดไอ้วอลกระโดดกูจำได้นะ
อ๋อ
เฮ้ย
อะไรนะ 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 เมื่อกี้หูไม่ค่อยเสถียรอะไรนะ
โอ้โห คำพูดไม่ค่อยเสถียรหูนะบางทีอะ
สู้ๆอาจารย์เอ้าเอ้า
โอ้
พระเจ้าช่วยกล้วยทอดช่วยลูกด้วย
เอ้า คุณตัวเดียวเนี่ยขอตัวเดียวเนี่ยจะทำได้ไหมเนี่ยทำไม่ได้อด
เอ้า
เอ้า
เข้านะ
โอ้ยยังเหลืออีกตั้งสองเกมพี่ชาย
กระพริบ กระพริบ
อาชิบหายละ
เนี่ยคนจริงเขากำลังดวลกันอยู่คนใหญ่คนตึงเนี่ยเอออะไรวะเด็กเด็ก
ใช่ ใช่
พี่ฟุกเอ้ยเคลียร์ไอ้
กระจอกอะไรโอ้
เคลียร์เคลียร์ด้วยเดี๋ยวมาแป๊บนึงเข้าห้องน้ำก่อน
ก็บางทีอะ
เคลียร์ด้วยเดี๋ยวมา
ก็อยากก็จะเจอนะบางทีอะอืม สำนักแบบเกาะแตกก็อยากจะเจออะครับ
อุ้ยอุ้ยสะดุดเหยียบหัว
โอ้โหเกาะพังแล้วมั้งน่ะ
โดนไปสามสิบเองเบาๆน่ะ อุ้ยเฮีย
โอ้โหโหกี่เม็ดกี่เม็ด
อุ้ย
สองสอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้ปืนอะไรวะน่ะนึกว่า เอ เค
โอ้โห
ลั่นซะรัวเลยลุง
มาสะกดหมดแม็กเลยลุงเมื่อกี้
เอ้า ไม่หมดสองนัด
ลุงเอ้ยลุง
ดูคนละมุมหรือเปล่า เฮ้ยเปิดดิ
ออกดิลุง เอา
เอาแล้วจะวิ่งเข้ามาอีก
โอเคลุงโอเค
โอ้เดินยังไม่ตรงเลย
เขาวิ่งเขาวิ่งเอาตาไหนดูครับเขาวิ่งครับ
อ๋อ โอ้โหปากแซบ
อะไรนะเถียง
อ๋อโทษโทษโทษขอโทษครับผม
เดี๋ยวนะ นี่สี่ครั้งนี้ครับฮัลโหลคุณคุณเป็นพวกโจนินอะไรมันแบบเออให้เกียรติด้วยนะครับ
ใช่ ให้เกียรติด้วย อุ้ย
โอ้โหสีแดงฉานนะเมื่อกี้
อุ้ย
สีแดงฉาน
อุ้ย
แดงจ๋า
อัดตัว
แดงฉาน
อัดตัว
จ๋า
จังหวะ อืมก็อยู่แล้วอะครับ
สีแดงฉาน
ไม่นับครับ
เป็นไงล่ะ
ยังถือว่าสามอยู่
คุณรู้แล้ว
แล้ว
ถือว่า
คุณรู้แล้ว
ถือว่าสาวโอคุณอัดตัว
สำนักไหน สำนักไหนคือไม่ต้องพูด
สำนักไหน รู้เลยรู้เลยสำนักไหนรู้เลย
ไม่ไม่ คือคือเมื่อกี้
รู้เลย
แบบว่าดีเซิร์ตอะยิงออกมาก็ยิงทีเม็ดอันนี้แบบมารัวอย่างกับ เอ เค อะอย่างที่โฮคางิอินดับบอกอะ
เฮ้ยโอ้โหก็เพิ่งเขาเพิ่งลง Windows ใหม่นี่เขาเพิ่ง setting มาโธ่เพิ่งถอยเครื่องมาก็ให้
อ๋อ อ๋อ
warm เครื่องหน่อยสิ
อ๋อ อ๋อ
สำนักก่อแตกอยากสอบสอบถามสำนักเข้าหลังหน่อยครับคุณอิมแพค คุณว่าไงช็อตเมื่อกี้
<laughs>
เฮ้ยจริงๆมันเป็นคนพูดเยอะมากเลยนะทำไมรอบนี้มันเงียบวะเฮ้ย
น่าจะย้ายสำนักน่า น่าจะ อืม
คุณคิดว่าไงเมื่อกี้
คุณว่าไงคุณอิมแบกไอไอช็อตเมื่อกี้ลูกซองสองเม็ดติดอ่ะ
มันชัด มันมันชัดเจนนะมันคุ้นๆตาที่บนบ้านโรงพยาบาลนะ
มันคุ้นๆตา
ที่
เดี๋ยว
อะ
มันชื่อแขนดีเยอะนะ
เดี๋ยวไอไอ ไอบ้านโรงพยาบาลอะของกู
<laughs> เอาเหรอ
เออ
อ้าว
ไม่ต้องไม่ต้องพูดบ่อย
คุณคุณคุณรู้สึกว่าคุณเลยลำบามลูกศิษย์ผมนะ
ใช่กูว่าไม่ต้องดูแล้วเกมน่าจะเอาตรงนี้กันก่อนอะดูแล้วอะ
ใช่
<laughs>
ไม่น่าจะวิเคราะห์เกมแล้วกูดูทรง
มันจะเอากันก่อนเนี่ยเหรอเอา
จากการ จากการวิเคราะห์ของผมนะหรือจากการตั้งไอ้วอลนะน่าจะห่วยนะแต่การดีนะคมคมนะ
เหมือนนิ้วเขาจะดูสั้นๆนะเหมือนกดไอวอลไม่ค่อยจะค่อยติดเท่าไหร่
โอ้โห สำนักเข้าหลังครับ
มันมันรู้สึกว่าเหมือนกดไอ้วอลนะว่าจะเหมือนเหมือนเหมือนไอ้
กูเฮ้ยกูกูก็ตั้งอยู่นะ
เอ้า
อุ้ย
เอ้าเอ้าตาย
เหมือนตาเหมือนสายตาจะไม่ค่อยดีนะคนอยู่ขวาแต่ตั้งติดซ้ายอันนี้
ใส่แว่นเปล่าลุง ลุงใส่แว่นเปล่า
อันนี้ถามจริงถามจริงปืนที่ถืออยู่นี่ดีสุดหรือจุดสองห้อยถามหน่อยแต่มันเบี้ยวๆอ่ะ
สำลักละ อุ้ยจุดสองห้อย
เออจุด จุดสองห้อยหรือเปล่าจุดสองห้อย
<laughs> คืออะไรอ่ะ
แปลกๆ
บดหรือเปล่า
จุดสองร้อย
นะเมื่อกี้
เนี่ยอันเนี้ย
คืออะไรอ่ะ
แปลกๆนะ
อะไรนะ
เมื่อกี้กูว่ามันแปลก
อุ้ยอ้าวเฮีย มันแปลกๆทุกคนมันแปลกๆ
ๆมันแปลกๆนะผมว่าเมื่อกี้
ใช่
ใช่ใช่ใช่
คนอยู่ซ้ายตั้งไอ้วอลขวาอะไรเงี้ย
มันเป็นการสะบัดไงหลอกศัตรูไง
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
หลบเต็งก็เปล่า ฮะลุง
มันมันเอาไว้หลอกคนที่เขาแบบ ไอ คิว สูงๆพอดีว่าลองแคนไอคิวไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
ผมว่าน่าจะหลอกตัวเองอ่ะ
โอ้โ
ผมว่า
<laughs> โอ้
ห
น่าจะหลอกตัวเองอะเมื่อกี้ดูแล้วอะ
โห ไม่รับละ
เฮ้ยใจเย็นดิครับ
อัดตัวยับไปเนี่ย
โอ้โหไปรถเมล์รอรับนะเล่นแบบนั้นนะ
ไอ้เชี่ย
ไอ้ได้ลุงโอ้เชิงตึงว่ะเชิงตึงว่ะลุงเชิงตึงว่ะ
โอ้เชิงตึงว่ะเชิงตึงเชิงตึงว่ะ โอ้โห
เล่นให้เด็กเขาดูไงเชิงตึงเขาเล่นกันยังไงเนี่ยอ่ะดูมาดูนี่ลุง
จัดไปหน่อยดิ เอาโฮคางิจัดไปหน่อยดิ โอ้สีแดงฉาน
มึงขึ้นดิ
อุ้ย
มึงขึ้นดิมึงขึ้นดิมึงขึ้น
เฮ้ย
อุ้ย
ดิ
อุ้ย
เอา
เอ้า
หึ
เป็นปุ๋ยให้ย่าไปแล้วเหรอ
โอ้โห
ดูดิดูเขากลับออกดิครับ
โอ้โห
โอ้ดูดิไม่
ลูกพี่ โอ้ไอ้เถ่าแก่แล้วก็แบบนี้แหละมองไม่ชัดว่าใครตาย
ใช่
ใครพี่
ด่าตัวเองนะ
ฮะ
อ๋ออะไรกันวะ
ใครวะ
อะไรวะนะ
เออ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยลากู วิญญาณแม่
นี่ไอซิ ดูละพี่กี่สิบสอนราม
ไอ้เหี้ยไม่ใช่นะประเด็นอ่ะอยู่ใน stream ใครเขาก็อันนี้หมดเลยนะเป็นเป็นอาการหนักเหมือนกันหมดเลยนะเว้ยขอขอไปข้างนอกครับขอไปข้างนอกครับพี่
เออ <chuckles>
K2J ครับ
โอเคครับลุง
โอ้โห
โอ้โห
ดูจากการวิเคราะห์แล้วเนี่ยนะ ผมว่าฉากนี้เมสซี่น่าจะเตะฟรีคิกเข้าโกลพอดี
หา
สวย
สภาพน่าจะนั่งวีลแชร์เล่นอยู่อ่ะ โอ้โห
ชัดเจนเลย
โอ้โห
ดูจากช็อตนี้เนี่ยเมสซี่เขาได้ก้าวขานะ ทิ้งระยะห่างจากนักบอลประมาณสิบเซน
เฮ้ยโดนหัวไม่แตกโอ้
ฮะ
ฟรีคิกลูกนี้น่าจะไซ
โห
ไอวอลแบบไว้จัดอะ
ด์โค้งเข้ามุมสามเหลี่ยมพอดี
ตาบอดสีอะเปล่า
ไม่ครับไม่ครับไม่บอกครับ
ดูจากทรงแล้วเนี่ย
เอาแว่นวะลุง
เอ้า
อุ้ย
เอ้า
เอ้าตายแล้วเห
เอ้า
ไม่เป็นไรก็ไม่อยากหักดีไม่ได้อยากหักหน้ารองแคนนะครับก็ครบสี่หัวแล้วอ่ะก็แค่นั้นเอง
รอ
เอ้าเป็นกล่องแล้วเหรอ
ก็ไม่เท่าไหร่
เป็นกล่องเฉยอะงงงง
แต่ก็ผ่าน
งงจัด
แต่ว่าแต่ว่า
อ่ะมีแต่ด้วย
มันน่าจะมีแบบข้อพิสูจน์นะ
ไอก็ห้า
เหมือน
ว่าคุณรัก
สิบหก
พีเอจริงหรือเปล่าถ้าคุณจะเข้าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่คือเออเหมือน
โอ้โห
อ๋อ
ผม
แต่ว่าผม
ก็
ก็อุตส่าห์เล่นให้ดูขนาดนี้แล้วอ่ะ
ดู ผม ผมดูจากเมื่อกี้เนี่ยนะถ้าให้ผมวิเคราะห์นะผมว่าโรนัลโดนะ
อ่าอ่าวิเคราะห์
ฟรีคิกลูกนี้น่าจะเข้า
ไม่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 ใช่โรนัลโดไม่เกี่ยว
เอางี้เอางี้เอางี้ใจรักหรือเปล่า ใจรักหรือเปล่าคุณตั้น
อ๋ออ๋อไม่ใช่เหรอ
ใจรักหรือเปล่า
ใจรักครับ
อ่าใจใจรักพีหรือเปล่า
อืม
รักครับเข้าด้านหลังให้เข้าด้านหลังเหรอ
เขียนหน้าผาก เขียนหน้าผากหน้าขาว
ได้ได้ได้ดูคลิปแสนดีไหมอะ
เขียนรักเพียบนหน้าผาก
ได้ได้ดูคลิปแสนดีไหมครับได้ดูคลิปแสนดีไหมครับ
หูแรงนะ เออ เขาใครเหรอครับ
โอ้โห
ฮะโอ้โห
โอ้ยเบาๆ
นี่คือสิทธิ์ของผมเลยนะครับ
เฮ้ย
ใช่
โอ้โห
เออ
เออเออครับ
เออโก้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 
ครับพี่
ไอไม่ต้องรับละไอยุบยุบ
โอเคเดี๋ยว ยุบห้องเลยไม่ต้องรับละเอ
ไม่ต้องรับละไปไปเถอะ
ใจเย็นครับพี่ชาย
ไอ
<laughs>
เออพี่ชายใจเย็นนะครับรู้จักครับพี่แสนดีใช่ไหมครับพี่พี่แสนดีซองรั่วนะครับ
ใช่ อ่ะสอง
ฮะ
ฮะฮะอะไรนะ
ไฟอัดตัวโน้หนึ่ง สองไฟอัดตัวโน้หนึ่ง
อะไรนะเมื่อกี้พูด
อ๋อ
เฮ้ย
อะไรนะ
อ๋อสองสอง
ไอสำนักจอร์ดี้
อ๋อพี่แสนดีคนนั้นนั่นเองพี่แสนดีซองไฟเชิงตึงอัดตัวนะ
<laughs>
โห
ใช่
เชิงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เชิง
อ๋อ โอเคครับ
อ๋ออ๋อเชิงตึงเชิงตึงอัดหัว
ตึงเชิงตึงอัดหัวไม่ใช่อัดตัวอัดหัว
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อที่ดึงดึงเก่งๆอ่ะเชิงตึงดึงตัวเอ้ยไม่ใช่เชิงเชิงตึงดึงหัว
ฮะ
ดึงหัวดึงหัว
สงสัยจะมีปัญหากับสรรพนามนะลุง
อ๋อ
ใช่ เหมือนลุงจะเรียมคำสรรพนามไม่ค่อยถูกนะดูแล้วนะ
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ
อ่า
และไอ
พูดพูดเยอะไป
พอดีตื่น
ไอสำนัก
ละลุง
เต้นนะครับ
ไหนไหนลองให้โฮเอ้ยโฮคางิทั้งหลายพิจารณาหน่อยได้ปะเนี่ย
ครับครับ
ฝีมือ
เอะ
หน้าขาว
ยังไง
และเอะใจกับไอสำนักจอร์ดี้ที่ผมว่าสำนักเกาะแตกแล้วนะเมื่อกี้
หน้าขาว อืม
ใช่ใช่ใช่พอพอดีผมก็เรียนรู้มาจากอะไรนะท่านอาจารย์เอ่ออินดาฟอะไรสักอย่างนี่แหละครับ
ฮะ
<laughs>
ฮะ
ฮะ
ถึงว่าแล้วยิงตัวอย่างเดียว
ฮะ
อาจารย์บอกว่าถ้าเสียเปรียบให้อัดตัวไปก่อนเลยแล้วเริ่มไฟท์
เลยไม่เกาะแตกเลย
โอ้โห
ใหม่อาจารย์ผม
โอ้โห
พูดตอนไหนวะนะ
จำได้
เฮ้ยอาจารย์เขาไปเรียนกับอาจารย์ตอนไหนวะผมก็อยู่กับอาจารย์ตลอดนะ
นั่นดิ ใช่ไม่เคยนะบิกกี้เอ็กทูเลยไม่รู้จักนะ
โอ้ย
<chuckles>
ใจอะครับ
นี่ชื่ออะไรเนี่ยเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย พี เอช Biggie X เถ่าใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้โฮ
เอ็กซ์ ทูเอ็กซ์ทู
โอ้โห
เอ็กซ์ ทู
อ๋อ เอ็กซ์ทูอ๋อโทษทีเห็นเป็นทอผู้เท่าไง
เอ็กทูครับ
X เถ่าหรือเปล่าไม่
เอ้ยเปลี่ยนแล้วมันยังเป็นทอผู้เท่าอยู่อีกเหรอครับพี่แสนดี
ไม่เป็นครับ
X X เถ่า X X เถ่าเอ้ยแต่ผมเห็นเป็น X เถ่านะ
โอ้โฮ
โอ้โห
โอ้โห
แสดงว่า BlueStacks เวอร์ชั่นกันดารนะครับ
โอ้โห
หาโหลดบ้างซะนะ
โอ้โฮฮะ
อ่า
เออ
อย่างอ่าทางนี้ไม่ไอ้ทางนี้ไม่ต้องรับละ
งั้นก็ นะ
โอ้ใจเย็นครับ
ไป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 
หน้าขาว
ผมผมต้องทำยังไงครับหน้าผมขาวอยู่แล้วครับ
หน้าขาว
ไหนไหนลองเปิดดูขอดูสภาพเบ้าหน่อยอุ้ยขอโทษครับ
อ่า
โอ้โฮ
อุ้ยอุ้ย
ขอโทษลุง
แรง
แต่ขอเช็คสภาพเบ้าหน่อยสิน้อง
แต่
เออขอพูดก่อนเลยละกันว่าอ่ารูปรูปโปรไฟล์แสนดีที่เขาเพิ่งวาดมานั่นน่ะตรงหน้าผากอะรอยย่นจริงหรือว่าแอคแบบเขาแอคมา
ไม่ เขาเถ่าพี่
โอ้โฮ ฮะ
เขาเถ่าใช่ไหม
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ใช่อยู่
ไม่ สำนักมึงนี่ต้องเงียบ
ไอโก้
ๆ หน่อยนะ
อุ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
อุ๊ย
เย
โอ้ยไม่
เออเหี้ยมาว่ะ
็ด
ไม่
เย
เย็ดเย็ด้
เย็ด
เย็ดก็หล่อเย็ดพอพอพอเก๊กพอแล้ว
เย็ดเย็ด เย็ด
ก็พอเป็นหน้าตาของ พี เอส ได้ไหมอะครับอืมไม่อยากเป็นลูกแคนแล้วอยากเป็น
โอ้โฮ
ยังไงครับ
หน้าตาของ พี เอสอะครับ
โอ้โหใครเงี้ยทั้งหลาย
เดี๋ยวพอได้เข้าแล้วผมต้องเลือกสำนักด้วยเหรอครับท่านอาจารย์
อืมยังยังยังไม่ได้เข้าเอออะไรเนี่ย
ยังยังยังไม่ได้เข้า
โอ้
ยังไม่ได้เข้าอะไรเนี่ย
คุณยังทำภารกิจไม่ผ่านเลยเนี่ย
อืม
อืมยัง
ถึง
ไหนไหนอยากอยากเห็นหน้าขาวอ่ะ
ใช่
ถึงถึงได้ถาม
ไหนไหน อุ้ย
มันไม่ยังไม่ขาวไม่พอเหรอครับอาจารย์ต้องทำยังไงล่ะ
โอ้โฮ
ยังยัง
ครับถึงจะขาว
โอ้โห
ขาวแป้งขาวแป้งเคยดูไอ้แสนดีหรือเปล่าขาวแป้ง
ขาวแป้งครับ ใช่ เห็นแสนดีหรือเปล่า
ใช่แป้งเย็นเย็นแป้งเย็นเย็น
ทาแล้วออกจะเทาหน่อยนะครับ
แซะ
ฮะ
โอ้โห
โอ้โห
ได้ได้ได้เดี๋ยวกูเอาคืนเดี๋ยวกูเอาคืนแน่เดี๋ยวกูไปเอาแป้งแป๊บนึงได้ได้ได้
ขาวแป้งขาวแป้งและพีเอสขาวแป้งและพีเอสมีพีเอสด้วย
ใช่
พี เอส ครับ พี เอส ไม่ใช่ พี เอช
อ่ะเอาลิปมาไปเอาลิปมาทา
อ๋อ โทษทีโทษทีโทษทีพอดีว่าจบที่ชิคาโก้
ทาหน้าผาก
ไม่ใช่เขาจะกู
สำเนียงเลยไม่ค่อยชัด
ใช่
เออเหมือนใช่โอเคครับท่านอาจารย์เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาแป้งแป๊บนึงนะครับ
ได้
อือฮึ
แป้ง
ชิว
แป้งมาแล้วว่ะ
เช็ดมาแล้วว่ะ
เออท่านอาจารย์ครับเอ่อแป้งมาแล้วครับเอ่อต้องลิ
ครับ
ครับ
ฟต์ด้วยเหรอครับ
ลิฟต์ด้วยครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับลิฟต์ด้วย
มีรีบป่ะ รีบขโมยเมียป่ะเนี่ย
เออ
โอ้โฮ
ใช่ใช่ครับเมียห่วงมากเลยทำไงดีครับอาจารย์ถ้าสมมติว่า
โอ้ โอ้โฮ แค่
เอาใจรักหรือเปล่าใจรักหรือเปล่า
ผมไม่มีชีวิต โอ้
ใช
โอ้ไอรักก็รักอยู่ครับแต่เออกลัวกลัวหัวแตกจังเลยครับท่าน
่
อย่า
โอ้โฮ
อาจารย์
ต้องทำให้ดูอย่าต้องทำให้ดู
อา
ขอร้อง
แสนดี
ท่านอาจารย์เปิดเปิดให้ดูหน่อยครับท่านอาจารย์ครับ
อย่าพูดอย่างนี้มัน มันทำให้ดูแย่ไม่เอาอย่าพูดอย่างนี้
อย่า
ถ้า
ฮะ
ต้องทำให้ดู
ไหนไหนแสนดีไหนโชว์เข้าไปหน่อยสิแสนดี
ฮะ แต่แต่ต้องโชว์แล้วครับอืม
ไม่ได้ถ้าตอนนี้ทำไม่ได้
อ๋อ
โอ้แล้วบอกจะโชว์
ไม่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 โชว์ไม่โชว์ดีกว่า
โอเคโอเค ได้ได้ได้ ไม่โชว์ดีกว่าอ่ะอ่ะ
ให้ให้ทำเองเดี๋ยวมันจะดูแบบว่าเป็นการที่แบบว่าไอ้นี้เกินไป
อืมน้อยไปน้อยไป
ให้ทำออกมาจากใจ
น้อยไปลุง
น้อยไปน้อยไป
กูยังไม่เทเลย
น้อยไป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 
อ๋อ
เอาอีกอีกอีกเดี๋ยวบอกให้พอ
น้อยไปเอาอีก
น้อยไปน้อย
เดี๋ยวบอกให้
อีกอีก
ไป
เคย
อีก
อีก
เคยเคยดู
น้อยไป
อีก
เคยดูอันนี้ป่ะแบบเออของรักของข้าเคยดูป่ะ
ท่านอาจารย์
เอาอีกเอาอีก
ท่านคือท่านอาจารย์ครับวันนั้นผมก็ดูท่านแสนดีอยู่ทายังไงก็ไม่เห็นขาวเลยอะครับ
โอ้โฮ
โทษทีพอดีว่าหน้าขาวเป็นเกาหลีอยู่แล้ว
ใช่
กะหรี่บ้า
พอยังครับท่านอาจารย์ครับมันเยอะแล้วนะครับ
ยังยังมอง
ไม่ ๆมันโนะมัน
น้อย
ยังไง
น้อย
ไปน้อยไป
มองว่ายังน้อยไป
น้อยไป
อืม
เฮ้ย
โอเค
โอเคป่ะ
โอเค โอเคครับ
โอเค
อันนี้คือโอเค
เหมือนเหมือนใส่อารมณ์เหมือนไม่ค่อยพอใจกับโฮไค
ใช่
แมวอะได้ป่ะทำเป็นแมวได้ป่ะ
โอ้โหเหี้ยได้ครับได้ครับได้ครับ
แมวอะ เหมือนแมวเหมือนแมวก่อนได้ได้เอาได้ได้
อะ อะไรอีเหี้ยนะครับ
เออพูดคำหยาบนะ
ที่สองขีด
เอาเปล่าครับ
ตบปากตบปากหนึ่งทีพูดคำหยาบเมื่อกี้
เฮ้ยไอ้ยิมตบปาก
ไม่ไม่บิ๊กกี้พี่พี่บิ๊กพี่บิ๊ก
อ๋ออ๋อใช่เหรอ
ตบ
อ๋อ
อ๋อโทษทีโทษที
ปากหน่อยครับ
กูตบที่ไหนกูเปื้อนแล้ว
ตบเลยมือหนึ่งตบปากตบปากตบปากก่อน
เอาเอาเอาเดี๋ยวแมวก่อนขอเถอะ
อา ๆ
พูดพูดไม่เพราะตบปากไม่ใช่ตบ
เออ
อ่
อา
แก้ม
า
<chuckles>
น่ารักไหมล่ะ
น่ารักออก
อื
น่า
เฮ้
ม
รัก
ย
เอ้ยเอ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่
เฮ้ย
นี่แน่
อยากกินอะไรนี่แน่นี่แน่นี่แน่
เออ
นี่แน่นี่แน่
กูทาได้ยัง
เอาเลย
เฮ้ย
<chuckles>
ทำหยาบอีกแล้ว
โบ๊ะโบ๊ะ เอาแบบโบ๊ะ
อ่า
ปึ๊บ ปึ๊บอะ ปึ๊บ
โบ๊ะปึ๊บทีเดียวทีเดียว
ไอ้แสนดี ไอ้แสนดียังไม่ทำขนาดนี้เลยนะ
ทีเดียว
ขนาดนี้
ทีเดียวหัวอย่างเงี้ยสั่งละ
ให้ไวให้ไวให้ไว
หัวอย่างเงี้ยสั่งละ
เออ
สวย
เออ
สวย
รับไอ้เหี้ย
โอเค
ยังไม่หมดยังไม่หมดหน้า
หน้าตาเป็น
ยังไม่หมด
ผากหน้าผากหน้า
หน้าผาก
รูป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 
ผาก สวย
สวย
รูปจมูกจมูกยังมีจมูก
อย่าโปะ
สวย
โอ้ย
อ่า
อย่าโปะ <chuckles>
อา
สวยสวย
สวยสวย
สวย
เอาจริงๆนะเห็นแล้วไม่นึกถึงสมัยเวียดนามนะตอนพรางตัวกันจำได้
ใช่ๆสมัย
สสมัยออกรบ <chuckles>
เฮ้ยไหน
ออกรบ
ไหนไหนลองพูดสิไหนลองพูดสิของรักของข้า
ของรักของข้า
<chuckles>
โอ้โหต้นฉบับ
โอ้โห
เอาแหวนแหวน
ชัด
ไม่เชื่อใจ
แหวน
ๆเนี่ย
ซะด้วย
<chuckles> ไอ้มันต้นฉบับ
มีแหวนอะ
ชัด
<chuckles>
สวย
เฮียหน้าตึงไปหมดแล้วเนี่ยต้องทำอะไรอีกไหมครับท่านอาจารย์
แล้วแล้วลิปมีไหม ลิปลิปมีไหมลิป
ลิฟต์ลิฟต์
รีบล่ะขโมยเมียมายังเนี่ย
มันเขียนใส่แป้งไม่ติดหรอกท่านอาจารย์
ๆอืมเขียนติด
เฮ้ยบนเอ้ยติดเห็นแสนดีปะล่ะแสนดีเขียนติดเลย
ใช่ ใส่ดีเขียนติดเลย
เฮ้ยเดี๋ยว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 บนบนไอ้ใต้จมูกเหมือนไม่ค่อยติดใต้จมูกอะ
เสยผม
โอ้โฮ
แปะแปะโบ๊ะโบ๊ะหน่อยได้ไหม
โอ้
โอ้โฮ
สวยโอเค
เอ้ย
สวย
อะไรเขียนด้วย
เช็ด
โอเค
ยกน้ำหนักขึ้นแล้วปัดลม
สวย
เฮ้ย
หน่อยเดี๋ยว
ของของไอ้แสนดีเขาเขียนหน้าผาก
ใช่
ของของพี่กีขอตรงแก้มกัน พี ตัวหนึ่งแล้วก็อีกฝั่ง เอส แล้วกัน
ใช่
ตัวใหญ่ๆขอเน้นใหญ่ๆ
ใช่
ใช่
<chuckles>
ใช่ยังยังที่แก้มที่แก้มลุง
ทำไม ยัง
เออเออแม่จินตนาการก่อน
ที่แก้ม
กูแม่งมันเขียนกลับด้านเดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไรยังไงก็ให้ออกมาพี
ไม่เป็นไร
เอส
ใช่
พี่ขวาพี่ขวาพี่ขวา
ใช่
ขวาหมด
ใช่
ทีโค้งหัวแบบนี้เออ
ต้องให้เวลาลุงเขาประมวลผลหน่อยช้า
โอเค
ใช่
<chuckles>
อ่ะโอเคนะครับทุกคนนะครับ
ครับลุง
ตัวพีเข้าทางจมูกจำไว้น้องอืม
อุ้ย
โอ้ลิฟต์จะหักแล้วน่ะ เมียด่านะ
อย่ากดเขากดเขา
ไอ้เหี้ยเมียด่าแน่เลยมึง
<laughs>
อา สวย สว
สวย
สวยอะไรมือสวยนะเนี่ย
ย
อ่าอีกอีกอีกข้างหนึ่ง S S
ลายมือลายมือสวยนะ เอ๊ย ส สวย
เอ้ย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 
ฮะ ฮะฮะฮะ ฮะ
ไม่ใช่
ใช่ ใช่ๆใช่จ้ะเจ๊เจ๊ใหญ่
S S ใช่ใช่โค้ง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 ใหญ่
โอเคจ้ะโอเคจ้ะ
เจ๊ใหญ่จ้า
โค้งโค้งโค้ง
เจ๊ใหญ่สวย ลิฟต์หักแล้วน่ะ งอแล้วนั่นน่ะ
โค้งโค้ง
อืม
สว
เอ้
เฮ้ย
ย
ยอุ้ยโคตรสวยอ่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยขอขอเฮ้ยไหนไหนไหนลองทาปากนิดนึงปากแดงปากปาก
น่ารัก โอ้โฮปากแดงโจ๊กเกอร์
ดูหน่อยดิ
ปากกูแดงกว่าลิฟอีกปากกูแดงกว่าลิฟอีกไอเวน
โจ๊กเกอร์ ไม่ขอบเกินปากเลย ขอบแบบปากใหญ่อะ
ขอบอะขอบอะขอบแบบ
ขอบอะ ปากใหญ่
ไอ้ ไอ้ที่มันโอ้โหกูโดนเยอะจังวะ
ใช่
จะเข้าไหมครับจะ
ใช่
หรอ
รับหรือเปล่า
จะเข้าหรือเปล่า
ใช่
นี
ใช่
เอ้ยเขาโค้งเขาโค้ง
่ ไอ้เต้า
ไอ้เจ้านี่แน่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 
รักนะ เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ๊
โอ้โฮเจ๊
เอ อ
อุ้ย
วันนี้ไปซ่องไหนเจ๊
เชด
วันนี้ไปซ่องไหน
วันนี้ไม่ต้องที่ไหนนะเจ๊
ไหนไหนลองขอบตาสิทำไม
เหรอ
โอ้โฮ
มึงพอไอ้สัตว์
ขอบตามันไม่ขาวเลยอะ
เอ้าตา
มันล้างยากมันล้างยาก
ไม่ยากไม่ยากลิฟต์มันล้างง่ายครับจะเข้าไม่ใจรักหรือเปล่าจะเข้าจริงไหมเนี่ยเฮ้ย
มึงกูเยอะกว่าแสนดีมากเลยตอนเนี้ย
ใช่
อย่ามาเปรียบเทียบกันคนไม่ใช่สิ่งของครับเหรอ
แอ็กก่อนแอ็กก่อน แอ็ก
เอ้
คนไม่ใช่
ก่อน
ก่อนอะไหนลองกดออกโชว์หน่อย
สิ่งของอย่ามาเปรียบเทียบกัน
เช
ไม่เห็น
ด
เออเจ๊
พีไม่เห็นพีไม่เห็นพีต้องให้เห็นคู่ด้วยเห็นคู่
เห็นไม่เห็นเอสด้วย โอเคแคป
สวยอ่าสุ
โอเคแคปแคปจอ
แอ ลเค แค
แคป
แค
ปแคป
จอ
ปหนึ่ง
จอเซฟโอเค
ลง Story
อืม
<chuckles>
อืม
เอ้ยเอองูงูโอเคว่าไงบ้างครับเนี่ยถามเขาทำหมดแล้วว่าไงบ้าง
ได้
ก็ถือว่าใจพอที่จะ
ถ้ามึงปฏิเสธกูกูจะไปหาที่บ้าน
ก็ถือว่าใจรักนะก็ก็ถือว่าใจรักนะเอาจริงๆนะ
โอ้โฮ ใช่
จาก
อ่าเชิญไปละ
เอ้ย
เชด
จานินดับจานิน
เย็ด
ไหนขอดูซิ
ดับ
ครับ ว่าไงลูกศิษย์
คือเขาจะสร้างสำนักมาเพื่อที่จะมาต่อกรกับพวกเราแต่ว่า
ฮะ หึ อ่ะฮะฮะ
ที่จากการที่ผมมองเมื่อกี้อะ
ฮะอ่ะว่าว่าไงครับได้ต่อเลยครับคุณแสนดี
อย่าขัดสิครับอย่าขัดอย่าขัดจังหวะ
อย่าขัดเข้าใจไหมอย่าขัด
ครับครับ
อย่าขัด
เวลาคนใหญ่คนโต
อย่าขัด
ฮะฮะ
เขาพูดอ่ะ
พอเวลาเขา
ใช่
ขอโทษขอโทษครับ
พูดกันอย่าขัดอย่าขัดเงียบก่อนเงียบ
พวกที่ไม่มีสำนักอะ เงียบแป๊บหนึ่ง
ครับ
เงียบแป๊บหนึ่ง
เงียบแป๊บนึงขอแป๊บนึงตอน
โอ้ ครับ
ใช่
นี้ไอ้พวกไอ้พวกที่เขาแบบว่าเออเป็นโนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขามีสำนักอะไรเงี้ยเขาจะคุยกันแป๊บนึง
ครับ ได้ ได้ได้ ครับครับท่านหัวคางนี้ครับ
คือเอ่อเอ่ออาจารย์นินดาฟครับ
ครับ
ผมมองว่าการที่เขาจะสร้างสำนักมาต่อกรกับเขาด้วยสกอร์เมื่อกี้เนี่ยผมมองว่าเขาจะเป็นเอ่อหัวหัวสำนักได้เหรอครับ
อ้าว
อาจารย์นินดาฟช่วยวิเคราะห์ให้ผมดูหน่อยสิ
ก็
ก็สองเดือนครับสองเดือนกับสองปีอะครับ
โอ้โห
เออ
โอ้
แต่นี่ สอง อาทิตย์นะ ลูกศิษย์ผมอะ สอง อาทิตย์เองนะ
ใช่สองอาทิตย์
ก็ก็ไม่เท่าไหร่อะครับเดี๋ยวผมหาลูกศิษย์ที่แบบสองวันพอ
อืม
เอ่อไม่
โอ้โห
ลูกศิษย์สำนักผมสองวันพอตบสองอาทิตย์เลย
ผม ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่เอาไม่เอาแบบว่าพอมาประลองสำนักกันอย่างเงี้ยไม่เอาแบบว่าอาจารย์หนึ่งแล้วก็ลูกศิษย์สิบอะไรอย่างงี้ไม่เอานะแบบการคิวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่มีไม่มี
ใช
ไม่มีโอ้โหต้องต้องบอกต้องบอกท่านอาจารย์อินดาฟแล้วระวังสองแล้วแล้วลูกศิษย์เจ็ดอะไรอย่างงี้นะครับ
่ ฮะ
โอ้โห
หืมโห
สำนักที่แบบว่ามัน No name หรือเรี่ยดิน อะไรเงี้ย แบบ
อุ้ย
ไม่อย่า อย่า อย่ามีปากเสียงเลย หรือ
ช่วยช่วยคิดได้ไหมจากดูจากสภาพเมื่อกี้ไอชื่อสำนักนี้ดีกว่าไหมสำนักดีเซิร์ตหกนัดเหมือนเอเค
โอ้โห
โอ้โฮ
โอ้ยาวไปยาวไปเรียกยากครับท่านอาจารย์
สำนักลูกซองเหลืองเต๋อไหม หรืออะไร
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
โอ้ดีใช้สีขาวครับ
เดี๋ยวรอให้เขาไปทำมาเดี๋ยวรอดู
โอ้โฮ
ได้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 เดี๋ยว
จะจะจะไหวไหมจะไหวไหมดู
โอเค
เออเออรอดูแล้วกัน
หัวหน้ายังจับปืนไม่มั่นอ่ะดูอยากทำสำนักไม่ไหวไม่ไหวสภาพไม่ให้
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันดีกว่าแล้วคุณจะจะเสียใจ
โอเคแล้วผมจะ
อา
เดี๋ยวมันจะต้องมีการเดิมพันกันซะแล้ว
รอ อ่าได้หมด
เดิมพันเดิมพัน
เดิมพันเดิมพันเดิมพัน
เดิมพันเดิมพัน
ใช่ พูดยังไม่ชัดเลยจะสร้างสำนักแล้ว
อยู่ที่ฝีมือครับไม่ได้อยู่ที่คำพูด
โอ้โหดูเมื่อกี้
อืมแต่พูดไปเยอะแล้วนะ
ใช่
ก็ยังโอ้โหมีคนถามก็ต้องตอบอะครับ
อืม
เดี๋ยวเจอกันละกันเดี๋ยวผมไปเทรนเด็กก่อนละกัน
อ่ะอ่ะโอเคครับโอเค
อา ๆได้เลยครับ
โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับอ่า test clan ครั้งนี้นะครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับคำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพขอโทษจริงๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ